ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย อิจิสไตล์ประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงลือกันหนักเลยนะกุนซือใหม่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีแทนที่ยูกิริชาร์ดสตัฟจะเป็นใครซึ่งกระแสมาแรงเป็นอย่างมากนะฮะเมื่อเจแปนเวเปลี่ยนทิศสู่บราซิลเวหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีชุดบูร็อกภายใต้การดูแลของบุรีรัมย์แยกทางกับยูกิซังยูกิริชาร์ดสตัฟหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นชนิดที่บอกได้เลยนะว่าสายฟ้าแลบขณะที่กำลังเตรียมทีมในการล่าแชมป์ลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ซึ่งทางยูกิซังก็โดนปลดหลังจากที่โพสต์ผลการแข่งขันของทีมชาติไทยอุ่นเครื่องเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นโดยณตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีภายใต้การดูแลของบุรีรัมย์เปลี่ยนโค้ชไปแล้วมากถึงสี่คนด้วยกันเริ่มจากอามิรอสเวเรบิชโทชิยะมิโอระเดวิดคิสและก็ยูกิซังยูกิริชาร์ดสตาฟจับตาให้ดีหลังจากนี้ลืออย่างหนักนะฮะเมื่อกุนซือชาวทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีกำลังจะเปลี่ยนเวมาใช้บราซิลเวแทนที่เจแปนเวในครั้งนี้อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าลุงเนวินที่ชอบจะเอาใครมาเป็นกุนซือ ทางด้านของชุด ยู ยี่สิบ ปีในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับโค้ชทีมชาติจีนเปิดใจก่อนจะดวลกับทางทีมชาติไทยในช่วงเย็นวันนี้โดยงานนี้โค้ชทีมชาติจีนลั่นเจอไทยลงเล่นไม่ต้องคิดมากนะและไม่ต้องกังวลผลลัพธ์ขอรับผิดชอบเองก่อนเกมแมตช์ที่ชะตาคัดบอลโลกเอเชียจะเปิดฉากกันขึ้นบรังโก อีวานโควิชเตรียมที่จะนำทัพนะฮะมังกรแดงทีมชาติจีนเดินเปิดสนามเส้นยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์รับการมาเยือนของทัพช้างศึกทีมชาติไทยวันที่หกมิถุนายนนี้ซึ่งล่าสุดบรังโก อีวานโควิชกุนซือใหญ่ของทีมชาติจีนเปิดเผยผ่านสื่อที่ประเทศจีนก่อนจะเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยโดยเขาได้มองว่าทีมชาติจีนลงเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติไทยโดยที่ไม่ต้องคิดมากและไม่จำเป็นจะต้องกังวลใดๆและตัวของเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่างอย่างเต็มที่กับผลลัพธ์ที่ออกมาในครั้งนี้โดยเชื่อได้เลยนะว่าเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่ต้องการแล้วผมหวังว่าผู้เล่นจะสามารถเล่นเกมนี้ได้โดยที่ไม่ต้องคิดมากและไม่ต้องกังวลเรื่องราวต่างๆมากมายพวกเขาทั้งหมดจะถูกเลือกโดยผมดังนั้นผมจะต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อพวกเขาและก็ผลลัพธ์ที่ออกมาในครั้งนี้อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ Big Boss บอกว่าลุยเต็มที่เดี๋ยวเจอกันผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีผมรับผิดชอบหมดนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเฟยหนานตัวเปิดใจถึงทีมชาติไทยก่อนที่แมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกจะมาถึงในช่วงเย็นวันนี้โดยกองหน้าของทางด้านจีนลั่นจะเปลี่ยนแรงกดดันเป็นแรงจูงใจเพื่อชนะทีมชาติไทยในครั้งนี้ให้จงได้ซึ่งบารันโก อีวานโควิชกุนซือใหญ่ทีมชาติจีนเตรียมจะนำทัพทีมชาติจีนเปิดบ้านรับการไปเยือนของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะฮะอาณสนามเส้นหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ในวันนี้ล่าสุดนั้นเฟยนานตัวดาวยิงป้ายแดงทีมชาติจีนได้กล่าวเปิดใจถึงทัพช้างศึกทีมชาติไทยก่อนจะเผชิญหน้ากับแมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกเอเชียในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากเลยครับที่ได้มีชื่อกลับมาติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งซึ่งแน่นอนว่าจากอาการบาดเจ็บในช่วงที่ผ่านมาผมเนี่ยได้พยายามดูแลตนเองจากนั้นที่เรียกว่าจนตอนนี้หายดีแล้วและกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วและก็พร้อมจะลงสนามเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยหากผมได้รับโอกาสเกมที่เราชนะสิงคโปร์ในช่วงนัดก่อนถือเป็นชัยชนะที่สำคัญของเราและเราต้องรักษาผลงานของเกมในครั้งนี้ซึ่งเกมหน้ากับทีมชาติไทยจะเป็นเกมที่สำคัญเป็นอย่างมากเราต้องชนะให้จงได้แม้ว่าอาจจะมีความกดดันแต่ว่าเราเองนั้นต้องเปลี่ยนให้เป็นแรงจูงใจกับการเล่นในบ้านของเราทั้งนี้เฟยหนานตัวลงสนามครั้งแรกกับทีมชาติจีนในแมตช์ที่เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ที่ผ่านมาและเขาคนนี้คือผู้ที่ทำประตูในเกมเกมนั้นได้นั่นเองครับโอ้โหถือว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรทีมชาติไทยอย่าได้ประมาทเป็นอันขาดนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงอันดับเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ เปิดอันดับโลกทีมชาติไทยหากว่าบุกไปเสมอกับทางทีมชาติจีนในช่วงเย็นวันนี้ โดยงานนี้ทางด้านของความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกณสนามเส้นหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ประเทศจีนทีมชาติไทยพบทีมชาติจีนท็อปอันดับที่ แปดสิบแปด ของโลกในวันพฤหัสบดีที่ หก มิถุนายนโดยกันนี้สถานการณ์ณปัจจุบันทีมชาติไทยนะฮะรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกคะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดจุดเก้าสาม คะแนน ส่วนทีมชาติจีนปัจจุบันรั้งอันดับอยู่ที่ แปดสิบแปด ของโลกคะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองสอง คะแนนซึ่งหากทีมชาติไทยบุกไปเสมอทีมชาติจีนทีมชาติไทยคะแนนจะบวกไปถึงบวก หนึ่งจุดห้าแปด คะแนนและมีโอกาสที่ทีมชาติไทยอันดับโลกจะขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่ท็อป เก้าสิบเก้า ของโลกในขณะนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าถ้าเกิดว่าชนะนะฮะก็มีเฮแต่ถ้าแพ้ก็เหนื่อยหน่อยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ วิเคราะห์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกจีนเจอกับไทยค่ำคืนวันนี้โดยกันนี้นะผมเป็นศึกตัดสินนะฮะเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปณสนามเส้นหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube Facebook ช้างศึก Official และก็ไทยรัฐทีวี โดยกันนี้เรามาดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าว่าเจอกันมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มไปที่ฝั่งจีนกันก่อนครับกัน ก็จะมีวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ จีนเสมอทาจิกิสถาน สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ เลบานอนเสมอจีนไป ศูนย์ต่อศูนย์ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ กาตาร์ชนะจีนไป หนึ่งต่อศูนย์ และก็วันที่ สิบเอ็ด เดือนสาม สองพันยี่สิบสี่ สิงคโปร์เสมอจีนไป สองต่อสอง และ ยี่สิบหก เดือนสาม สองพันยี่สิบสี่ จีนชนะสิงคโปร์ไป สี่ต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านของความพร้อมของทางฝั่งทีมชาติจีนนะฮะ โดยเกมนี้ทีมชาติจีนเนี่ยทำผลงานในเกมล่าสุด เปิดบ้านถล่มสิงคโปร์ไป สี่ต่อหนึ่ง รั้งรองจ่าฝูง ลงเล่น สี่ เกมไว้ได้หมด เจ็ด แต้ม ความพร้อมในเกมเกมนี้ บรังโก อีวานโควิช กุนซือของทีมชาติจีน จะไม่มีอูเรอร์ที่ติดโทษแบน นำทัพมาด้วย สี่ แข้งโอนสัญชาติ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทอัส บราวนิง เอลเคซอน อารัน เฟอร์ดินันโย ส่วนแข้งเลือดจีนทีเด็ดมีทั้งจางหยุนหนิง หรีซวย และก็หวังชางหยวน ส่วนทางฝั่งนะผมสภาพสถิติความพร้อมและก็ความพร้อมของทางฝั่งทีมชาติไทยนะฮะ สถิติ ห้า เกมก็จะมีดังต่อไปนี้ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ ไทยเสมอโอมาน ศูนย์ต่อศูนย์ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ ซาอุดิอาระเบียเสมอไทย ศูนย์ต่อศูนย์ สามสิบ เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ อุซเบกิสถานชนะไทยไป สองต่อหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด เดือนสาม สองพันยี่สิบสี่ เกาหลีใต้เสมอไทยไป หนึ่งต่อหนึ่ง และ ยี่สิบหก เดือนสาม สองพันยี่สิบสี่ ไทยแพ้เกาหลีใต้ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยความพร้อมทางฝั่งทางด้านของทีมชาติไทยนะฮะ ทีมชาติไทยทำผลงานเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านพ่ายเกาหลีใต้ไป ศูนย์ต่อสาม รั้งอันดับที่สาม ลงเล่นทั้งหมด สี่ เกม ไว้ทั้งหมด สี่ แต้ม ความพร้อมในเกมเกมนี้ มาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทย จะไม่มีบดินทร์ผารา และก็ศศลักษณ์ไหประโคน บาดเจ็บทั้งคู่ ส่วนแกนหลักนำทัพมาโดยธีราทรบุญมาทัน เวรเทพป้อมพันธ์ ชนาธิปสงกรสิน สุภโชคสารชาติ และก็ธีรศิลป์แดงดา ส่วนบทวิเคราะห์ในเกมเกมนี้เกมเจ้าบ้านทีมชาติจีนนั้นเงื่อนไขเกมนี้ชนะการันตีการผ่านเข้ารอบต่อไปทันที ผลงาน สี่ เกมแรกเนี่ยแพ้ไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ชนะไป สอง ส่วนเกมในบ้านชนะไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง โดยทีมเยือนทีมชาติไทยเกมนี้ต้องชนะเพื่อจะไปตัดสินในเกมสุดท้าย ผลงาน สี่ เกมชนะหนเดียว แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ทั้งสองทีมเจอกันเกมแรกจีนบุกชนะไทยไป สองต่อหนึ่ง ผลที่คาดการไทยมีโอกาสจะไปต่อถ้าเบียดชนะไป สองต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ คือสกอร์นี้กลับไปให้กับประเทศจีนนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยในช่วงเย็นวันนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ไม่สำคัญจะยิงได้หรือไม่ได้ธีรศิลป์ขอแค่ทีมชาติไทยชนะจีนเป็นของขวัญวันเกิดก็พอแล้ว โดยของขวัญชั้นเลิศนะฮะเมื่อทางด้านของธีรศิลป์แดงดาเอ่ยว่าถ้าเด็ดจะยิงประตูในวันเกิดของตนเองได้หรือไม่ได้ขอแค่ว่าทีมทีมชาติไทยบุกชิวสามแต้ม ในรังจีนก็มีความสุขเสมือนเป็นของขวัญในครั้งนี้แล้ว เผยร่วมงานกับทางด้านของมาสดาอิชิอิเป็นครั้งแรกแต่เรียนรู้หลายสิ่งที่โค้ชมอบให้มากมายในเวลาอันสั้นนี้โดยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนจะลงช่วยทัพช้างศึกในการลุยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ป ซี นัดที่ ห้า พบกับทางด้านของทีมชาติจีนในวันพฤหัสบดีที่ หก มิถุนายน ซึ่งถือว่าเป็นแมตช์สำคัญที่ขุนพลจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจะต้องเก็บชัยชนะในครั้งนี้ให้จงได้เพื่อโอกาสในการลุ้นเข้าสู่รอบสามซึ่งดาวยิงในวัย สามสิบห้า ปีวันนี้ก็ได้กล่าวนะว่าการเตรียมตัวของผู้เล่นเราเองนั้นก็พยายามเตรียมตัวทั้งไทยและก็มาพบกับที่จีนซึ่งสุภโชคสารชาติก็มาเป็นคนสุดท้ายหลังเดินทางมาจากทางด้านของญี่ปุ่นด้วยการเตรียมตัวเวลาและก็แทคติกต่างๆมากมายจากการร่วมงานกับโค้ชคิดว่าทุกคนนำน่าจะพร้อมสำหรับเกมเกมนี้แน่นอนครับ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ